เดี๋ยวคลิปนี้นี่ผมก็คงจะต้องลาก็ฝากพี่ๆนะนะติดตามช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เราพยายามกอสายให้ตึงนะครับทุกคนเพราะว่าลมมันพัดไปทางด้านขวามือของผมใช่ไหมหมึกจับเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ พยายามทำสายตึงไว้ครับกอมาไว้แล้วก็ โอ้ไม่เจอตัวครับทุกคน สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับผม วันนี้ลงมาตกก็เจอกับบรรยากาศที่ คลื่นลมอีกแล้วครับ เหมือนเดิมครับเจอลมอีกแล้วผม ลมค่อนข้างจะแรงอยู่พออยู่พอสมควรครับ แต่ก็ยังพอตกได้อยู่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าครับว่าคลิปคลิปนี้ครับผม ผมจะหมานเหมือนทุกคลิปที่ผม ออกตกหรือเปล่านะครับ เปอร์เซ็นต์ได้ตัวก็ สี่สิบหกสิบดีกว่าครับวันนี้วันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อย มั่นใจเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงน้ำตายด้วยแล้วก็ ลมแรงคลื่นแรงด้วย แต่ก็ต้องมารอลุ้นครับ แต้มแรกมาแล้วครับทุกคน เป็นผลงานของโยค่ายแจ็คเวย์ครับผมแจ็คเวย์แตงกวาครับ เป็นอีกหนึ่งสีที่ผมชอบใช้ครับผม นี่เป็นไง อมมิดมิด ใจชื้นแล้วครับทุกคนได้หนึ่งแต้มแล้ว ตัวแรกได้ไปเร็วครับไม่รู้ว่าตัวที่สองนี้จะได้เร็วหรือเปล่านะครับทุกคน ลงมาแป๊บเดียวคลื่นก็ เริ่มพัดอีกแล้วครับ เอ้า ใช่ไหม ใช่ไหมนี่โอ้ยโอ้ย มาอีกหนึ่งตัวครับโอ้โห ใสสวยเลยตัวนี้ แต้มสองตามมาติดๆทุกคน เอ๊ะ เริ่มหมานเริ่มหมาน เดี๋ยว ถ้าจะหมานจริงๆต้องมีแต้มสามตามมาติดๆครับ ไปลุย ลมแรงขนาดนี้เราพยายามกอสายให้ตึงนะครับทุกคน เราจะได้รู้ว่าเวลาหมึกมา เขาเรียกอะไรหมึกมาจุ๊บ หรือหมึกมาจับครับ เพราะว่าลมมันพัดไปทางด้านขวามือของผมใช่ไหม มันทำให้สายมันหย่อนครับทุกคน พอสายหย่อนเวลาหมึกจับเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ นอกจากหมึกจะอมชบาเราจริงๆครับเราถึงจะได้ตัว พยายามทำสายตึงไว้ครับกอมาไว้แล้วก็ เจอมันหนึ่งทีสองทีอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย โอ้ไม่เจอตัวครับทุกคน ไม่เป็นไรครับเพิ่งมา แต้มที่สาม หมึกค่อนข้างหาตัวยากนะครับทุกคน วันนี้นี่ รู้สึกว่าค่อนข้างหาตัวยากเลยครับ โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยทุกคน หมึกกระดองหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นหมึกกระดองนะมองยังมองไม่ค่อยชัดโอ้ย อย่าหลุดอย่าหลุดหมึกกระดองทุกคน อือหืออือหือมีสู้ โอ้ นี่ครับหมึกกระดองครับทุกคน โอ้ไซส์สวยเลย จับแตงกวาแจ็คเวย์ครับผม หนึ่งจุดแปด แม่ งามงาม เดี๋ยวตัวนี้ขอถ่ายรูปหน่อยครับ สวยไหม สวยเลยทุกคน โอ้ยพ่นพ่น ใส่ขวดไม่ได้ทุกคน แม่งแน่นกว่าขวดอีก เอาไงดี วางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อืม ไปเดี๋ยวเราก็ไปตกกันต่อดีกว่าครับทุกคน สายสวยไหมนี่เป็นผลงานของโยแจ็คเวแตงกวาครับ มันจะมีคู่หรือเปล่าไม่รู้ทุกคน ถ้ามีคู่ก็แจ๋วเลย เดี๋ยวเอาไม้นี้ขึ้นเนี่ยผมก็คงต้อง ขอตัวกลับแล้วครับ หมดเวลาอุ้ยโดนตัวเฉย โดนตัวเฉยทุกคนโอ้โหโอ้โหดูสู้ดิ อือหือพ่นใส่ด้วย ไซส์เท่านี้โอ้โหสู้ดีมากทุกคน กระเด้ามาเลยตึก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 เห็นไหม ก็วันนี้ก็ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับผม แต่ก็ยัง พอได้ตัวครับได้หมึกหอมไป สี่แต้มครับ แล้วก็หมึกกระดองไป หนึ่งตัวครับ นี่ เดี๋ยวคลิปนี้นี่ผมก็คงจะต้องลาไปกับเจ้าหมึกตัวนี้เลยดีกว่า ก็ฝากพี่ๆนะนะติดตามช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากรับชมคลิปก่อนๆด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย